Vlad and Niki.
อ่าว้าวเจ๋ง ว้าวหนึ่งสองสามยูนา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 ว้าวนั่นมันลูกบอลแม่เหล็กนี่นะว้าวสวัสดีนิกกี้เจ๋งเลยว้าวว้าวโอ้นิกกี้มาหลอกแม่กันได้หาแล้วเข้า
No! What?
ฮะเอ๊ะเอ๊ะ
Oh, no!
นี่มันอะไรกันเนี่ยลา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 อืม
แม่ครับช่วยด้วย
หาโอเค เร็วเข้าเร็วเข้า
อ่า
ฮะอะไรกันเนี่ย
No!
โอ้ยฮะน้ำอัดลมไปไหนหมดโอ้ <laughs> โอ้ลูกฉันอือฮึ
หาอะไรเนี่ย
นิกกี้
นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อุ๊ย โอ้ย
ยูฮูเย้เย้
หาเวลาได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้ว
โอเคครับแม่ โอเค เอาเลย เอาเลย game over แล้วเหรอ อะไรเนี่ย ยังเล่นไม่จบเลยอ้าเกิดอะไรขึ้นกับจอยเกมของฉัน
โทษทีนะวลาด
ฮึมแม่ครับ
โอ้โอฮัลโหล สวัสดี ฮะ โทรศัพท์ฉันเป็นอะไรไปแล้ว นี่เล่นมุกตลกอะไรกัน โอ้ ฮัลโหล
No!
โอ้ เด็กๆ คุกกี้เสร็จแล้วจ้า นี่จ้ะ อันนี้ของลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฮะ
นี่มันไม่ใช่คุกกี้นี่นะ
ใช่ มันคือแม่เหล็ก
ล้อเล่นจ้า
อ๋อ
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 โอ้ ลูกรัก
บิมบิมดู
อะนี่คริส นั่นของเล่นของพี่นะ เล่นของตัวเองสิ
No!
กากา
นี่คริส นั่นห้องของพี่นะ คริส นั่นของเล่นของพี่นะ เล่นของตัวเองสิ
อ่ะ
แม่ครับ คริสเตียนต้องมีของเล่นเป็นของตัวเองแล้ว
ทำไมล่ะ
เพราะน้องมาแอบเล่นของผมครับ
โอเค ไปช้อปปิ้งกัน
เย้
โอเค ไปกันเลย
ปิ๊ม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 
ไปกันเลย
คริสดูสิ โอ้ดีเลยนะ
มามาอันนี้แม่
นี่จ้า
เจ๋ง
ไปกันเล
ย
บืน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 
อ้าวน่าอร่อย
Run!
อ้าว
ว้าว
เย้ ฉันคือพระราชา ขอหน่อย
No!
โอ้ไม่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 
ดืนดืน Oh yeah! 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 อืมอืมดืน
มีความสุขจังที่คริสเตียนมีของเล่นเป็นของตัวเองแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ลูกรัก